นะฮะนี่คือมีตำนานและเรื่องเล่านะฮะแปลกใจพี่น้องเอ๋ยน่าจะเห็นยืนออกไปตรงถนนนะฮะแต่ว่าหงส์หรือว่านกนี่เพิ่นมีก่อนการสร้างถนนอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนะฮะ เดี๋ยวบาวจะเข้าไปด้านในนะว่าจะมีอย่างที่ตื่นตาตื่นใจหลายไปกว่านี้บอนะฮะหรือว่าจะ ผ่านไปจุดนี้นะฮะบ่าวท่องอยากใครรู้บ่าวท่อง เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวโบเองถือได้ว่าอยู่ที่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทาง ประจวบคีรีขันธ์เนาะพี่น้องเนาะมาจากบางสะพานนะฮะทับสแก วันนี้มีสิ่งหนึ่งที่บาวโบ สงสัยและก็ตื่นเต้นใจเมื่อได้เห็นเนาะบ่าวทองเนาะ
แม่น
บ่าวทองจะได้เห็นนะฮะเหมือนบนถนนนะฮะนะฮะริมถนนเนี่ยสูงขึ้นไปจะมีเหมือนนกหรือว่าหงส์นี่แหละบ่าวทอง
แม่น
ตำนานหงส์หรือว่านกเนี่ยเพิ่นบอกว่า เป็นตำนานกินคนเลยเนี่ยบ่าวทอง
แม่นติ
จักแมนจักโอแมนเดี๋ยวให้ FC คนไทย้มาบอกกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะวัดห้วย้ลึกนะฮะ
โอ โอ วัดห้วยลึก
แมนนะแมนแมนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะกิโลเมตรที่สามร้อยห้าสิบสี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
โอ้ อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่ท่องกาได้มากับบาโบนะทุกคน อยู่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าไปทางประจวบคีรีขันธ์พี่น้อง เบิ่งข้างหน้าปู๊
บ่าวทองเห็นอีหยังสังเกตเห็นยังบ่
ย ข่อยว่าคือคือคือนกนี่ไหมข้างหน้าน่ะ
นก นกหรือหงส์บ่าวทอง
หงหงบ่
เอ๊ะนกหรือหงส์พี่น้องเอ้ยนะต้องไปเบิ่งไกลๆเนาะ
เออ ปอถมคือตัวใหญ่แท้ขนาดอยู่ไกลได้ยังเห็นนี่
นี่พี่น้องเอ้ยนะฮะวันนี้มีความตื่นเต้นใจดีนะผ่านไปไกลมากนะบาวโบเองก็สงสัยนะฮะ
เออ
ก็อยากสอบถาม FC คนไทยนะตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะอ่าประจวบคีรีขันธ์นะฮะอีกหกกิโลเมตรอยู่ที่จะถึงทับสแกบ่าวทอง
แม่นี่ปอโถ
แม่นหยังล่ะ เห็นยังบ่
หงหงยักษ์หงใหญ่
โอ้โห
แม่นหงหรือยังน่ะหงกินคนบ่ คือสิว่าจังซั่น
แปลกใจไหมแปลกใจบ่
แปลกใจแปลกใจ
และนี่คือสิ่งที่บอกได้เลยว่าอยากให้บ่าวทองได้ไปเห็นดิ
ปอ โถ เออ
อันนี้จะเป็นวัดได้ไอ้ทองเป็นวัด
เป็นวัดบ่
เพื่อนบอกว่านกนกนกเนี่ยหรือว่าหงส์เนี่ยมีก่อนที่จะมีการสร้างถนนอีกนะบ่าวทอง
โอ้แม่ติ
เป็นตำนานเลยเนี่ยเล่าขานกันมาเลยเนี่ย
ปอ
เรื่องราวของ
โถ
นกหรือหงส์นี่แหละอาจจะเป็นหงส์นะ
โอ้
นี
ยพี่น้อง่หงยักษ์อู้เป็นบุญตาที่ได้เห็นเด้
ลงไปมุมนี้นะพี่น้องครับอยากจะไปถ่ายรูปนะครับ
อนี่ แมนแมนแมนปาโถท่านผู้ชมเอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ยนะ เห็นบอทองเห็นบอ
โอ้ยพี่น้อง
เห็นบอเห็นบอ
กันมากันมาสัมผัสแบบใกล้ชิดพี่พี่น้องเอ้ยมันเป็นตาตื่นตาตื่นใจตื่นใจดีหลีได้ความมันใหญ่
มากลางคืนนะบอกก็เลยว่าโอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวขอเนี่ยเราไปข้างล่างสักหน่อยกันมาท่อง เดี๋ยว
อันนี้เป็นหงส์ในตำนานบ่นี่โอ้พี่น้อง
แม่เนี่ยเพื่อนบอกว่ามีเรื่องเล่าด้วยไอ้
วัดหงส์ห้วยลึกพี่น้อง
เอา นีขอเนี่ยลงไปจักหน่อยกันเด้อเด้อ
โอ้ ย
นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่บาวเองอยากมาเนี่ยฮะ คือว่าเป็นวัดห้วยลึกนะฮะอาจจะเป็นจุดพักรถเลยก็ว่าได้เนี่ย นี่เลยฮะท่านผู้ชมครับนะฮะนี่คือเป็นหงส์นะหรือเป็นนกนะสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะฮะนี่คือมีตำนานและเรื่องเล่านะฮะแปลกใจพี่น้องเอ๋ยน่าจะเห็นยืนออกไปตรงถนนนะฮะแต่ว่าหงส์หรือว่านกนี่เพิ่นมีก่อนการสร้างถนนอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหนะฮะ เดี๋ยวบ่าวโบจะเข้าไปด้านในนะว่าจะมีอย่างที่ตื่นตาตื่นใจหลายไปกว่านี้บ่นะฮะหรือว่าจะ ผ่านไปจุดนี้นะฮะบ่าวท่องอยากถ่ายรูปบ่าวท่องนะ บ่าวท่องคนอยากถ่ายรูปเด้ อ้าว
มาไปไปสวัสดี
มา ไปบ่าวท่องนี่จะถ่ายคลิปบ่าวท่องกันจังไรกัน เอาหนึ่งสอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มามาอยู่วัดห้วยลึก
ปลาถ้วยเล็ก
หงยักษ์หงใหญ่พี่น้องเอ้ยมูนี่ได้มาเห็นใกล้ชิดแบบกับตาเลยพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดจริงๆพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นหง
สุดยอดไหม
ในตำนานที่นี่
สุดยอดบ่
สุดยอดสุดยอดแห่งอีหลี
โอ
ป๊อโตพี่น้องเอ้ย
้ ผ่านไปไกลมาเห็นหน่อยเนาะ
แมน
อันนี้จะเป็นหงส์เนี่ย จะเป็นหงส์เนี่ยมันเป็นนกเรียกหงส์
หง ป๊าโต
หงส์เนี่ย เป็นหงส์แล้วก็จะมีตำนานนะฮะเขาจะเห็นว่าเหมือนมีการยืนออกไปบนถนนนะแต่ว่าหงส์เพิ่นมีมาก่อนแล้ว
อ๋อ
จังสีเนี่ย
มีมาก่อนแล้ว
แมน เอา
เอาขออนุญาตถ่ายรูปก่อนจักจักบาท
เอา มา ถ่ายรูปบ่ท่องก่อนเอาหนึ่งสองสามไอ้ อ้าว อ้าวไป เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะกราบสาธุสาธุนะฮะขอให้ อ่าการเดินทางของพวกเขานี่แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
ตอนนี้ก็ถือว่าเขาจะเดินทางไปต่อเด้เป้าหมายก็ถือว่าจะไปสมุทรปราการหน่อยเนาะไป นี่คือหงส์ยักษ์พี่น้องเอ๋ย อาจจะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อก็เป็นไปได้ได้ว่าท่องคนเข้ามากราบมาไหว้นะ นี่เจ้าเห็นบอเจ้าเห็นบอ ขอเห็นอะไรตื่นตาตื่นใจเลย
อือหือเดี๋ยว
อันนี้ถือเป็นขากลับเดทุกทานนะขากลับของเบาก็เบาทองนะหลังจากที่เดินทางนะเดินทาง มาแต่บางสะพานนะครับ อันนี้จะเป็นด้านในของวัดวัดห้วยลึกเนี่ย ตำบล นา นาหูกวางนะบ่าวทอง
อ๋อตำบลนาหูกวาง
ตำบลนาหูกวางนะฮะ
โอ้โหหุ่งยักษ์หุ่งใหญ่ หุ่งยักษ์หุ่งใหญ่ทุกคนเลย นี่พี่น้องบรรยากาศอยู่ข้างในนะ อันนี้จะเป็นวัดพี่น้องป๊าดถูกท่านผู้ชมเลย สุดยอด ไปพี่น้องเดินหน้าต่อมุ่งหน้าไปทาง
เดินทางต่อกันแล้วกันพี่น้องเลยนะ
ประจวบเนาะทุกคน เข้าไปทางอ่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์มุ่งหน้าไปพุ่นแหล้วทางเพชรบุรีพี่น้องเข้าไปทางกรุงเทพมหานคร
แต่ก่อนที่เราจะถึงก็ต้องไปผ่านทับสแกก่อนเนี่ยไอ้ทอง
อ๋อทับสแก
ทับสแก
โอ้
ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดของประจวบคีรีขันธ์
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ เขาได้มาเขาได้เห็นเนาะ
แม่น ที่เฮามาเฮาเห็นนี่บ่แม่นว่าเฮาสิมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอันนี้เฮามาแบบโดยภารกิจโดยเวียกโดยงาน
ถูกต้องอ่ะถูกต้อง
เฮามาเวียกมางานแล้วเวียกแล้วงานเฮาก็ ขากลับเฮาก็ถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึก
ซึ่ง ซึ่งมีหลายคนสงสัยเลยก็คอยที่จะแบบว่า
จับผิดตลอด
แม่จับผิดไว้ เอารถบริษัทมาหากินเอารถบริษัทมาถ่าย
แม่น
YouTube มาเฮ็ดคอนเทนต์จังซี่นะ
มันบ่แม่นเด้อันนี้
เป็นคนที่นิสัยบ่ดี
อ่าอันนี้ก็คือเวียกคืองานล่ะ
คืออยากจะบอกกันเลยว่าพี่น้องครับคือเข้ามานี่ก็ถือว่ามาโดยบริษัทเนาะบริษัทไหนไปไปเบิ่งเบียกไปเบิ่งงานไปซ่อมนะไปซ่อมนี่นะรถที่เขาใส่นี่ก็เป็นรถที่ใส่ในระหว่างการเดินทาง
แม่น แม่น
นะฮะก็ถือได้ว่า เขาแก้บาโบนี่แต่แก้บอท่องนี่ก็เพิ่นก็เป็น FC อยู่เด้
แม่น FC
เพิ่นก็เป็น FC ติดตามเขาอยู่นะเพราะเพราะฉะนั้นเขาไปไสมาไสนี่เพิ่นอาจจะฮู้
ติดตามตลอด
นะฮะเพิ่นอาจจะฮู้ได้ว่าสี่ปีหรือห้าปีแล้วในการเฮ็ด YouTube ของบาโบมานี่ยังบ่ทันมีผลต่อการในเวียกงานเพราะว่าเวียกงานที่บาโบเฮ็ดกับบาท่องนี่บ่มีการเสียเวียกเสียงาน
แม่น
นะก็เลยเฒ่าแก่เพิ่นเลยให้ความเมตตา นะฮะก็ขอบพระคุณนะฮะขอบคุณน้ำใจเฒ่าแก่นะของบาโบนะฮะเฒ่าแก่คนไทยที่เพิ่นเอื้อเฟื้อนะฮะในการเฮ็ดคอนเทนต์ของพวกเฮาเนาะ
อ่า แม่น แม่น
ไปไสมาไสก็แล้วแต่ก็ได้รับการอ่า สนับสนุนจากเพิ่นเนี่ยนี่เขาจะเห็นถนนเนี่ย
อ่า อ๋อ
ถนนเนี่ย
ถนน
แต่ว่าเรื่องราวของหงส์เนี่ยหงส์ยักษ์เนี่ยบาโบเองก็บ่ฮู้นะฮะสิ่งที่บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้นะแต่วันนี้เป็นการเดินทางของพวกเขาเห็นผ่านไปไกลทางก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางและก็
แม่น แม่น
ภาพบรรยากาศของหงส์หงส์ทองหงส์สีหงส์ใหญ่นะบ่าวทองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นบอกว่าตาจะเป็นเหมือนตาแบบประกายแสงเลยนะยามคืนเนี่ยพลังเสือมันจะมีการบินออกไปว่าซั่น
แม่นติ
ล่ามสู่แล้วก็บินออกไปปั๊บมันก็บ่แน่ใจนะมีการตำนานตำนานเล่าขานนะบ่เป็นธรรมดาเลยหงส์นี่บ่ต้องเลยนะ
อ๋อ โอ้แสดงว่ามันก็ มีความดีศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเด้อน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละมีมีมีเอ่อมีพลังมีศักความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็
แม่นแม่นแม่น
อาจจะเป็นที่ปกปักรักษาของผู้ที่เดินทางผ่านไปไกลมา
อ่าอ่าอ่า
นะฮะถนนเส้นนี้ก็อาจจะเป็นการเคารพนะฮะบีบแตรแล้วก็แล้วก็ยกมือไหว้สักการะนะฮะเมื่อกี้แต่บาโบเองอะยกมือไหว้แล้วขอพรนะเดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยเนาะขอท่องเนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็จะเป็นอ่า ทับสแกเนี่ยทับสแกแล้วตรงไปก็จะเป็นอ่าอุทยานราชภัฏนะฮะอืมอ่า
ตับ แก่ โอ้
นี่มาท่องเลยนะฮะ ใจหายเมื่อยบ่เดินทางนี่
โอ้มันก็เมื่อยเด้
เมื่อย
เมื่อย
แต่วิธีการแก้เมื่อยเฮ็ดจังไดล่ะ
เพราะว่า ฮะ
วิธีการเฮาแก้เมื่อยเฮา
ก็นี่แหละ <coughs> ก็คืออ่าได้มาเห็นมาสัมผัสสิ่งต่างๆแวดล้อมรอบข้าง้
โอ
นะมันก็หายเหนื่อยหายเมื่อย้
เฮ็ด โอ คือกันเลยอ่ะคือกันเลยเนาะ
แม่น
เฮ็ดเฮาเฮ็ดได้ฮู้ได้เห็นนะเคยเห็นแต่ในทีวีเนาะ
แม่น
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์นะประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบเนี่ย เป็นจังไดว่าซั่นก็เลยมานะฮะมา
แม่น ก็ได้มาได้สัมผัสได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จริงมันเปลี่ยนแปลงเนาะ
แม่นอ้ายแม่น
แต่ละจังหวัด
จั่งซั้นเดะอ้าย
อืม
อืม
<coughs>
โอ้
สุดยอด เมืองไทย
สุดยอดเดี๋ยวเราพบพ้อกันอีก อี พี หน้ากันแล้วกันไอ้ท่องเดี๋ยวพบพ้อกันอี
แม่น
พี หน้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอที่เราตัดต่อแต่ละภาพแต่ละสถานที่ที่เราไปเนี่ยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่นไป
ไป